สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบ้านลำเพลิน Official เมื่อกี้ไล่สดพี่น้องเอ้ย
เพื่อน เอาไปไปให้เรานี่ตัวนี้ไปให้เรา
เธอเอาไปให้เพื่อนไปแบ่งเพื่อนด้วย เมื่อกี้ เอฟ ซี โอนเงินมาให้เนาะไปซื้อของกันดิ
จ้า
เนาะไปซื้อของเอาขอบคุณ เอฟ ซี เนี่ย
ขอบคุณจ้า
โอ้อวยพรนะอวยพรอวยพร
ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้ออายุมันขวัญยืนเด้อทุกผู้คนเด้ออาจีเอ้ยสาธุสาธุ
เออ เออโอ้สาธุโอ้ขอบ
สงสารเมตตายาย
เออนั่นสงสารเมตตายาย
เออเอายางออกบ้านแล้วโอ้
จ้า
ไปไปเมื่อกี้ซื้อเขามา
เขา
สิบห้ากิโล
สิบห้ากิโลแล้วเงินเหลืออีกก็เลยให้เราไว้แต่ซอยบุญทำมีสิมีงานศพอีก
เออ เออเออเอา
พระเจ้าเสียกระดูกมาเฮ็ดบุญนะ
เออ
ตุลาเขาเรา
นี่ซื้อแล้ว มันเป็นเข่าข้าวหอมมะลิคัดพิเศษตาสีมงกุฎเอ่อโรงข้าวชัยรุ่งเรืองสุรินทร์อันนี้สอบละสามร้อยห้าสิบนะครับ แต่ว่าอันเก่ากับเหลืออยู่นะเอาโอเคแล้วสิไปเจบัน
เอาปลาไปให้ยายผมไปถอดไป
โอ้
ใส่บาตรแล้ว
ซื้ออหย่างไรอย่างอยู่เอาค่อยๆซื้อให้เราไป
ซื้อส่งให้เราตัวหนึ่งมันมีตัวเดียวก็เลยเดี๋ยวซื้อตัวตัวเดียว
อืม
เดี๋ยวเราใส่ส่งมาเดี๋ยวเราใส่สินมันยาก
เอาสู้มันมาและติ
ส่งก็ยายผิวได้ยายผิวยายผิวเราก็เป็นศิลปินพี่น้องซื้อมาแล้วก็แจกถ้าเราถ้าเราทำรั้วเราก็ทำได้เห็นไหมหลังต้นบักนี่
อืม
เอาแกนยายแต่เรียกหาลูก
แกน
เอาแกนยายเรียกหาหรือคุณยายเรียก
เออ
เนี่ยมันดิเฮ้ยใส่ชุดเก่ากลับก่อนนะเฮ้ยใส่ชุดเก่ากลับนะ
ไปเล่นน้ำไปตัวน้ำมา
ไปเล่นน้ำไม่อยากเล่นไรเดี๋ยวขนมก่อนนี่ขนมมันน้ำนะเอ๊ะอย่าไปแย่งน้อง
ลูกผู้ใดล่ะอ้วน
เดี๋ยวก็ใส่เดี๋ยวหลังรถมึงใส่ของเดี๋ยวปะเดี๋ยวก็เอาเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอาแกนสิใส่มึงเลยไปล้างเดี๋ยวปะข้างหลังเต็ม
เต็มเลย
เออเต็มแล้วเอาถือเอาเลยไว้นี่ได้อยู่นี่ไอเอาตัวไหนอันนั้นถือเอาก็ได้
อืมเลี้ยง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 อืม
มัดปากนั่นเลยด้วยหนู
เลี้ยงโพดกับกระสอบนั่น
เอ้าบ่ได้เอาหมีมาให้ล่ะอุ้ย
มีใส่
เออบ่เป็นหยังหมีหักมันอยู่เอาไปกระป่าหมีหมีได้อันนี้
พี่เอาออกแล้วใช่ปะที่แบบเอาไปเมื่อคืนอ่ะ
อืม เห็นมันวางผิดไปแล้วมาให้
อ๋อ
เอาให้
เอามาหนารถเล่นบักอันนั้นนะ
เอาเพื่อนเอาไปให้เพื่อนกิน
หนู
แย่มาได้ไงนะรถไอบ้านวะ
สิ เออเดี๋ยว
อันเสือบนั่นก็บอกให้เอาไปอันส่งเขาก็บ่บ่ได้ให้ไปส่งอยู่
ใช่เหรอ พูดล่ำมันไม่ค่อยเปียก เพิ่งนะเพิ่งเพิ่งเพิ่งผมไปนั่งที่ไหนมาบอกน้องหน่อย กินนมไหมถามหน่อย
เฮ็ดหยังก่อวะ
กินนมไหมหนูลืมมันหนูเอาหนึ่งไปนั้นแล้ว เด้อเด้อ อะไรลูก
มันกินมัมมัม
อู้ได้รองเท้าใหม่แล้วเหรอ ได้รองเท้าใหม่แล้วเหรอ
มาเอาถือถือ
ยายไม่กลัวผีหรอกลูก เออ
อืม
ขนมมีหวกบ่นั่น
งั้นว่า ว่าสิเอานี่มาไว้ให้มันเถอะว่าพี่พี่อยู่พี่ ว่าไว้มันเนี่ย
โอ้คนนั้นมาลูกคนหาเพิ่นมาลูก
เดี๋ยวเอาไว้บางเลยดีกว่า
เปิดเปิดเปิด
ในกระเป๋าเด้อ
อ่า
เอา
ได้อยู่ อะไรกันสดมานำคนที่เหลือจากซื้อเขา
ตั้งแต่
สี่ร้อย
ยังอีกบ่นี่
อันนี้งั้น
เออ
อันนี้เดี๋ยวถือเอา
น้องมีละ
กลับกรุงเทพแล้วนะเอาแกนไปเรียนแล้วนะพรุ่งนี้อ่ะแม่ไม่ได้ไปด้วยนะ
เออหนูจะไปเรียนแล้ว นับหนึ่งถึงสิบให้ฟังหน่อยวันทูที โอ้ยไปอยู่กับแม่วันเดียวไม่ทำอะไรเลย ไม่นับอะไรก็ไม่นับ
ให้มันนับอยู่เด้นับแล้วก็หัว
ไป เฮ้ยอีมันเนี่ยบ่ต้องไปดอกนะ มาให้ผิวมาหาผิว
ไม่เอาบอลไปหรอก
ได้อยู่บ่มันคือจัง
บ่ได้
หัวอยู่บ่อยู่นั่นยายผิวบ่เอ้า
หนึ่ง
อะไรอยู่น้ำไผ่
อ๋อมันติดอันนี้
อยู่น้ำแม่บ่สัตว์ อยู่น้ำแม่บ่ ฮะ
มันบ่ได้ติดซุมนี้ดอก
เออไป
บ่บ่ให้ไปดอก
ไปไหนเลย ลงยังไงน้ำหนัก
บ่ต้องไปเลย
เออได้แล้วนี่ล่ะ
ให้มันอยู่บ้านได้ไงมาให้มันอยู่น้ำยายผิวนี่
เอาสิไปเลยติ
ยายผิวนั่นมาเถอะยายผิวไปใส่
ไปบ่
เอาจะผิวไปใส่นี่จะบ่จะผิว
ว่าสิไปสิไปเลยติ
ไปเลยล่ะ
ไปอีหัวบ่ต้องเอาไปเลย
แลกตลาดกันเลย
เออ
แลกตลาดบ้านน้ำด่วนกัน
บ่ต้องไปดอกเอ้ยบ่ให้ดอกได้บ่ให้ไป
เออไป
ไทยแล้ววิ่งไปทางโน้นสิวิ่งไปทางโน้นสิ
บ่ให้ไป ได้เสียให้อยู่กับยายผิวมามามา
อย่าลืมเด้ออันอุปกรณ์อิหยังมันน่ะมามา จะไป เป็นไร
คุณจัดเอาไว้ ได้สิอยู่กับ
ไม่ได้ไป
เสียอยู่กับยายผิว
ยายพูดเล่น ยายพูดเล่น
ไปขึ้นรถไฟค่ะ ขึ้นรถไฟฟ้า
ไปขึ้นรถไป
ไป
ไปขึ้นข้างหน้าไป
บ่ให้ไปเสียให้อยู่กับยายผิว
ฮะจะไปตี
ยายเสียให้อยู่กับยายผิว เฮ้ยบ่ต้องไป บ่ให้ไปยังว่าบ่ให้ขึ้นรถดอกบ่ให้ขึ้นรถยังว่า ยายบ่ให้ไปยังว่า บ่ให้ไปให้อยู่กับยายผิว
ไปขึ้นรถไม่ร้องไห้
มามามาโอ้
ถ้าร้องไห้ไม่ให้ไปด้วย
ยาย เนี่ยเช้ายายหยอกซื่อๆไปเลยขึ้นเลยอ่ะ หือยันได้อยู่เนาะ
หายาก
เอ้ย มันเลยบ่ต้องไปดอกกันมันร้องมาก
โอ้ กี่ฝุ่นไหม สุดยอด
โอ้ถ้าไปคือได้มาไง
ผู้ใดนี่
ว้าย
โอ้
อยู่เลยจ้ะ
ไป นี่แหละ ลิ้นเก่งๆเนอะ
ให้ผิวเดียวบัน
ยายผิวพุ่นไปโลดแล้วหูเลยแหละ
ไปรถไฟฟ้า
ฮะ
ไปรถไฟฟ้า
เออโอ้ย
อะไรยังมันอยากใส่
อีหล่ะห้องบ่ครูตีบ่
มาบ๊ายบาย
อีหล่ะไปเรียนครูตีบ่ ครูตีบ่ไปเรียน
โคตรดีไหม
ครูตีไหมเออเก่งเก่งสัตว์เออไปไปไปทุกคน
ไป จ้า เย็บผิว ไปแล้วเพนว่าสื่อวัตถุให้เย็บผมใส่บาตรเท่านั้น ใส่บ่ได้ดอก
ใส่น้ำกัน
เออเอา เหมือนเดี๋ยวมือมันดีมือพี่เขาก็เลย ไปเอาอย่างมันอีกแน่ว่าสันเอาเขาว่าเขาเอาอย่างอื่นเดี๋ยวบอกเอาเขา มันว่าเสียปลานินผู้เด้ให้ป่า มันบ่มีเงินเบิด
เดี๋ยวมาแบบ อักเซล
ได้แล้วพอดีแล้ว
แม่ นั่งรถไฟฟ้ากับหนูไหม
แม่ไม่ได้ไปหรอกแม่ไม่หาตังค์ซื้อขนมให้หนูละ
ตื่นเต้นกับยายผิวเบิดหัวเลย
ไปแล้ว
คนนั้นก็รอคนนั้นตีสี่
แต่ก็
อ่าพอคลิปต่อไปครับ
ตื่นไม่หอดปุ๊บยี่หอด